ที่หล <wie erman S 1> ังเลเ่ียกมาด้วยนเราเป็นอย่างนี้นะลกมีอยมีใจเย็นๆมีไม่อยานเวลาเราไปงานเรี้ยงจะพยายามนั่งเหมื่าลูกหนึ่งนเราไปาาเ็รบาจังท้เนี่ย เดี๋ยวไปเไปหาคนเเออาพื่นดี่ทำให้เห็นว่าชีวิตตอนมาอยู่ของหลังบ้านแข็งแกร่งย่าเเีหลักการสามีเราดูกันหลังไปรูปไปแบขออะไรต่างๆเจะแอ๊ดก็มาเรียนแบบอยู่หลักดันสามีขึ้นมาเลยขายน้ำเราสุดท้ายจะส่งสามีเรียนต่อเป็นด็อกเตอร์อะไรเป็นด็อกนี่เหรอเนี้ย ดูากา้นหเ้หายเลยจอมบ้นจอมบ้านจอมบ้นอ้านจอมบาจบนจอ้อมบ้านอม้านจอมบ้าอบ้านบอบนจอมบนอ้าจอานจ้นจอ้านจอมบ้านจอมนจอมบาอนาอาจาจ้าอนนนบนจบออจอานอบบ

ตูรักอ่อคนตายมาเรื่องจัเนี่ยเสียกอจัาทำไมต้องเด็กเชื่อมาต้องกล้าคุยเพราะเรื่องเนี้ยมันการมาสองีแล้วก่อนที่ผมจัดการงนชุดผมของนายี่เรอจังหวะเท่านั้นร้อยจังหวะนายที่ผมเฮ้ยคนเรามีพวกคนดังของคนอัไดหรอกคนพวกนี้มันดูฟองแล้วเรื่องงานของเรื่องงานเป็นสบายครับ เขาชาวเขาสองเขาสองมีไ,ไม่ได้เก่งเลยเสร็จแล้วเขาก็มีิ <laughs> ีตันแหลงนายว่าเป็นพอ่อที่หลังสมุดด้วยนี่นะแม่ มาเข้ามาน่่อนกลังุยกันทพี่เดียอ์มาเจลที่เจ็ดปารุนเดินกันมาผู้หญิงผู้ชายหลานอ่ะสาวออกมาหลานผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงได้แแข็งแรงนะแข็งแรงนะก็ยังไม่คอดยังไม่รู้เป็นไงแต่ว่าน่าจะเกิว่าแม็เลยงัพ่อแม่เขาโอเคก็ไม่เป็งกรนะดีดีด้วยดีดีด้วยพากามากามันเป็นเสีงงด้ตองตรงนั้นตามมาต้วมเพราะมันเป็้ำล้ไปหัวเพื่อนลูกเนี่ยตอนนั้นเเ เป็นล้านเนี่ยเพิ่งวงธุรกิจมากกว่าตอนี่ยใช่ไหมได้พอาลงหน้าไปลงหลังมีอะไรก่อนเนาะมีหลายตัวนะคือความติวได้เยอะต้องมีคนแย่งมากเฮ้ยเขาไม่ดู้กฎหมายเฮ้ยไม่ใช่นี่มันไม่ใช่นี่เขารู้หมดเลยนะบอกไม่ใช่ไม่ใช่พวบเขามาไล่ตัวใหม่มันเป็นปัญหา

หน่อยนะเอาดีลจงืนกาแรกเลยคือ <Jenny> ต้องการตวหนออตจบหนนหนทัดเดียนเลยมนยนพูดอย่งนีมาเท็นประธานนะรักต้องการอะไรัดไม่รู้แ่ประธานกต้องาริมเรื่องน้ยวาเฮ้ยดลอต้องการบอกมาต้น้แขกจะสื่อเช่นนั้นระดับระดับเท่าระดับ คือที่คมพูดเนี่ยกลับไปจะให้เมียรู้วันนี้ได้พูดแล้วจะได้จะได้รอดตัวไงั้นโดยรุนหาดอีกเปนรงรวันนี้ผคง่ไทย่หยุจเอจะมีธนรนคารขาจะยิ